สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ครับ คลิปนี้จะพาไปดูพระอาจารย์สันติครับ เมื่อวานก่อนนะครับ ท่านถามว่า อะไรใหญ่กว่าพระพุทธเจ้านะครับ ก็เนื่องจากว่าคุณกระโถนเนี่ย บอกว่าแบ็คเขาใหญ่นะครับ แบ็คเขาใหญ่ก็คือใหญ่กว่านายกใหญ่กว่านายพันนายพลนะครับ ใหญ่กว่า สถาบันนะครับ ก็เป็นการยกตนข่มท่านนะครับ บอกว่าก็คือพระพุทธเจ้าไงแบ็คเขาคือพระพุทธเจ้าใหญ่กว่าผู้อื่นนะครับ แล้วก็พระอาจารย์สันติก็ได้หาข้อมูลมาลบล้างก็คือว่าที่ใหญ่กว่าพระพุทธเจ้าก็คือกรรมนะครับ แล้วผมก็เลยไปเจอข้อมูลใน TikTok นะครับ เขาก็บอกว่ากรรมก็ใหญ่กว่าพระพุทธเจ้านะครับ ส่วนเพื่อนๆจะคิดเห็นยังไงก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับในช่องนี้นะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องเกริ่นก่อนนะว่าผมไม่ใช่คนสอนธรรมะนะ เพื่อน <laughs> เพื่อนพี่ๆผมไม่ใช่คนสอนธรรมะนะ ผมเป็นชาวไร่ชาวนาธรรมดาก็คือ เราจะเสวนากันพูดคุยกันมีถูกมีผิดนะครับ ก็ถ้ามีผิดพลาดก็อย่าไป <laughs> ใส่ใจถือสาผมนะครับ <coughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันครับ ไปกันเลยครับ
ตัวขนนึงเนี่ย ที่ท้าโดนตัวในวัดไหนก็ได้จะสอนมันแล้วชี้มันเห็นเมนไงที่คือจะไปให้โอกาสมันอย่างนี้เฉย รู้คุยกันมีประโยชน์หรอกธรรมะมันไม่รับ มันรับเงินรับทองอย่างเดียวแล้วก็ด้อมเดิม FC เขาต้องการเงินทองอย่างที่โยมเขาบอกนะโยมคนนั้นน่ะโยมที่ขึ้นมายกอ้ว หน้าตาหิวโหยเงินกันทั้งนั้นเนี่ยถามว่าตายไปได้ไหมคุ้มไหมเนี่ย ฮะจะไปสอนมันที่วัดน่ะเนี่ยมันกล้าไปมาตัวท้ามันหน่อยนี่ให้ลงข่าวหน่อยนี่เอาไหมให้โอกาสหนเดียวจะเจออาจารย์สันติ เอาเปล่าวะ คุยธรรมะก็เท่านั้นแน่คุยมันไม่รับหรอกเราจะไปชี้มันเห็นเมนแล้วจะบอกมันเงินทองไปได้ไหมเบียร์เตือนครั้งสุดท้ายไง นะที่จะไปเนี่ย DK นะใช่โยมโยม DK โยมศักดิ์สิทธิ์เตชะสุข นะโยมอิงโยมอิงนะโยมอุ้งอิงดาวสตูดิโอ โยมดาวหมดแล้วนะโยมนะก็วันนี้แค่นี้เดี๋ยวจะอ่านบทกลอนนะอ่านบทกลอนของท่าน พลตรีนเรศสรุปก่อนเดี๋ยวลืมอีก เป็นว่าสรุปเรื่องของอะไรที่ใหญ่กว่าพุทธเจ้าโยมโอ้อยู่แล้วเดี๋ยวคนไม่รู้นะพรุ่งนี้มาถามไม่ตอบแล้วนะบอกให้อยู่รอไงเมื่อกี้ตั้ง120คนน่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้เหลือแต่76 77คน ไม่เป็นไรแต่บอกเลยนะสิ่งที่ใหญ่เหนือใหญ่กว่าพุทธเจ้าที่ตอบว่าเป็นธรรมะก็ส่วนหนึ่งนะ กรรม ใหญ่กว่าพุทธเจ้าให้จำไว้
ครับ
กรรมเนี่ยพระพุทธเจ้ายังมีกรรมที่เหนือกว่าพุทธเจ้าเห็นไหมตอนพระองค์จะปรินิพพานเนี่ย ไปหิวน้ำเพราะอะไรเพราะแค่มันให้โคกินน้ำแล้วก็ปวดศีรษะมากเพราะเคยอะไรเพราะเคยไปยินดี ที่พ่อแม่พี่น้องไปตกปลามาได้ปลามาเยอะชาวประมงเนี่ยทำให้เกิดความยินดีในก็ไม่ปวดศีรษะ อย่างเงี้ยเนี่ยเป็นต้นมันจึงมีหลายเรื่องแล้วก็ปวดท้องอะไรต่างเนี่ยก็มีวิบากกรรมก็เลือกกรรมใหญ่กว่าพุทธเจ้าเนี่ยเบียมพูดมันยังพูดผิด นะเบียร์พูดผิดว่า พระเจ้าใหญ่แบ็คใหญ่ที่สุดเนี่ยแล้วพระเจ้ามาใช้เบียร์มาเป็นไม่มีทางเป็นแบ็คเบียร์แน่นะ เพราะนั้นบอกให้รู้ก่อนนะเพราะนั้นกรรมเนี่ยใหญ่กว่าเหนือกว่าพระเจ้าพระเจ้ายังต้องรับกรรมเลยนะต่อไปเรื่องของไอ้ที่ว่าคำถาม6ข้อ นะโอ้โหวันนี้จะพูดเรื่องคน
คนตื่นธรรมบอกพระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่ที่สุดจริงหรือไม่ คำตอบคือไม่จริง พระพุทธเจ้าไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด สิ่งที่ถูกต้องคือ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ประเสริฐที่สุด พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนผู้ใดว่าท่านเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด พระองค์เพียงบอกว่าท่านเป็นผู้ประเสริฐที่สุด เพราะห่างไกลจากกิเลสทั้งปวงแล้ว การที่ใช้คำว่าพระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่ที่สุด เป็นการใช้คำที่ผิดอย่างมาก คำที่ถูกต้อง ต้องใช้คำว่าประเสริฐที่สุด คำว่ายิ่งใหญ่ที่สุด มีความหมายถึงอำนาจวาสนา พระพุทธเจ้าท่านสละทิ้งแล้ว จึงไม่ควรที่จะนำมาใช้กับพระพุทธเจ้า ที่สำคัญอาจทำให้คนฟังเข้าใจผิดได้ ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดกับผู้ประเสริฐที่สุด มีความหมายไม่เหมือนกัน การที่คนตื่นธรรมกล่าวออกมาให้ผู้อื่นรับรู้ ว่าตัวเองมีแบ็คดี มีแบ็คที่ยิ่งใหญ่ คำว่าแบ็คดีหรือแบ็คที่ยิ่งใหญ่ ความหมายในประโยคนั้น ตามหลักพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน คำว่ายิ่งใหญ่มีความหมายว่ามีอำนาจมาก เมื่อนำความหมายมาใส่ในรูปประโยค ที่คนตื่นธรรมได้กล่าวออกมาจะได้ดังนี้ พระพุทธเจ้ามีอำนาจมากที่สุด มีอำนาจมากกว่านายพล มีอำนาจมากกว่านายก มีอำนาจมากกว่าจุดจุดจุด การพูดในลักษณะแบบนี้ เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำทั้งในทางโลกและทางธรรม เพราะเป็นการยกตนข่มท่าน พระพุทธเจ้าท่านเองก็ทรงไม่ให้สาวกของท่านกระทำสิ่งนี้ มันเป็นการได้ค่าสิ่งหนึ่ง และยกย่องอีกสิ่งหนึ่ง ทำให้เกิดความไม่สบายใจแก่ผู้อื่นได้ เป็นการกระทำอกุศลกรรมอย่างหนึ่ง คนตื่นธรรมบอกพระพุทธเจ้ายิ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกัน2 ทุ่มครับกับพระอาจารย์สันติครับ หัวข้อวันนี้ก็ว่าจะคุยเรื่องผู้ไกลจากกิเลสนะครับ ผู้ไกลจากกิเลสก็คือรักโลภโลภโกรธหลงนะครับ เราก็จะมาดูใจตัวเองว่าตอนนี้เรามีโลภนะความโลภเยอะไหมความโกรธเรายังมีหรือเปล่านะครับ ความหลงผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับคลิปนี้สวัสดีครับ